ตั้งใจ ตั้งใจ ลอยกระทงมีปีละหน ข้าแต่พระแม่คงคา ช่วยดลบันดาลให้ชีวิตลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งไหนไม่ดีก็ให้พระแม่คงคาพัดพาไปให้หมด โรคภัยไข้เจ็บ ขอให้อีจูนี่ลูกสาวของลูก ในค่ำคืนนี้มันได้ปลอดภัย จากโรคาพยาไข้ทั้งหลายทั้งปวงที่อีมาย่ำกายมันด้วยเทอญ ถึงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง อย่าแต่ให้มาเบียดเบียน ให้พัดพาไปให้หมด ทั้งเสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง คนที่คิดไม่ดีกับลูกก็ขอให้แม่คงคาพามันไปเสียให้หมด ก็ค่ำคืนนี้ลูกเบื่อจะงูเหลียผัวที่บ้าน ขอให้ลูกเจ้าแม่คงคาช่วยพัดพามันไปสักทีกัน ถึงขอให้ลูกได้พบเจอกับคนดีๆ สักคนในค่ำคืนนี้ เป็นนายก อบต. ที่นี่ก็ได้ เจ้าพระคุณข้าเอ๋ย และนอกจากนี้ก็ขอให้เจ้าแม่คงคาช่วยพัดพารางวัลที่ 1 มาให้ลูกสัก 90 ล้านด้วยเถิด นอกจากนี้ก็ขอให้ชีวิตของลูกมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาลและก็ตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ
อีวิน กระทงกูไหม้หมดเลย อีเบอร์ มึงเปลี่ยนอันใหม่ให้กูทีเลย กูขอไม่ทันสักทีชาติ ธูปนี่สั้นเหลือเกิน